ขอทักทายพี่น้อง ยามเช้านะครับ วันหยุดเช้านี้นะฮะ สวนเขียวหมื่นปีก็กำลังเตรียมกล้าไม้ ที่จะส่งให้กับพี่น้องสายเขียวนะครับ วันนี้มีส่งแบบกรงสองคนนะครับก็คือ ส่งไปที่เมืองชนเจ็ดร้อยต้นแล้วก็ที่ประจวบคีรีขันธ์อีกห้าร้อยต้นนะครับ เดี๋ยวจะมาโฆษณาต้นไม้ ให้พี่น้องได้รู้จักกันนะครับว่ามีต้นอะไรบ้างนะครับพี่น้องของเรา สั่งต้นอะไรมาบ้างนี่ครับ ที่เห็นใบสวยๆแล้วก็ขอบใบเป็นหยักๆนะครับแล้วก็นี่ฮะมีสีแดงด้วยนะครับตรงนี้ฮะ อันนี้เรียกว่าต้นขานาง พี่น้องรู้จักไหมครับ นี่กำลังสวยเลยครับ มีกิ่งด้วยนะฮะต้นขานางเป็นต้นไม้มงคลประจำจังหวัดกาญจนบุรีครับผม ลำต้นหรือว่าเปลือกจะออกสีขาวนวลๆ นะครับนิยมทำเป็นไม้ล้อมนะครับเวลาเราเอา แก้มของเราเนี่ยไปแนบกับลำต้นจะรู้สึกว่าเย็น เย็นอย่างมากนะครับให้ความสดชื่น ผมเคยผ่านไปเห็นในปั๊มนะฮะ ปั๊มปอตอทอแห่งหนึ่ง เขาล้อมมา อย่างสวยเลยครับผม แล้วก็ เห็น คนรวยๆนะฮะเขาล้อมมาขาย ไม่ใช่เขาเขาเขาไปซื้อไม้ล้อมมานะครับ นี่ครับเอามาให้พี่น้องได้เห็นนะฮะ ชื่อก็แปลกดีนะครับต้นขานาง นี่ครับ ถ้าพี่น้องที่สวนยังไม่มีปลูกแนะนำปลูกอีกต้นหนึ่งนะครับ เป็นไม้ที่ถ้าเรามองไปไกลๆนี่จะเห็นลำต้นเป็นสีขาว สวยสะดุดตา นะครับ ยิ่งถ้าเราเอาไปปลูกแล้วเนี่ยโตขึ้นมานี่ใบจะสวยกว่านี้นะครับใบจะใหญ่กว่าฝ่ามือผมนะครับ โอ้นี่ครับผมชอบนี่ฮะ ตรงนี้มีสีแดงด้วยนี่ครับ สวยจริงๆนะครับต้นนี้อ้าวนี่ครับพี่น้องดูนี่ครับใบใบอันนี้เริ่มใหญ่แล้ว นี่ครับ เห็นไหมฮะสีแดงชัดเจนเลยครับนี่ฮะ นี่ใบใหญ่นะครับนู่นนะ ขนาดต้นเล็กนะครับนี่ครับ ก้านใบนี่สีแดงชัดสวยงามมาก เชียร์อีกต้นหนึ่งนะครับต้นขานางใครยังไม่ได้มีปลูกไว้ก็ ติดต่อหลังไมค์นะครับ อันนี้ส่งไปร้อยต้นนะฮะนี่ครับ ไปเมืองชนนะฮะ ต้นถัดมาที่กำลังสวยงามนี่ครับพี่น้อง นี่คือยอดอ่อนนะครับ นี่นี่พี่น้องสังเห็นสีเขาไหมครับนี่ครับ สีออกเข้มๆนะฮะ ต้นนี้ชื่อว่าต้นพะนอง นี่ครับ เดี๋ยว หยิบออกมาให้พี่น้องดู นี่ครับ ความสูงก็อยู่สัก สี่สิบเซนได้นะครับ นี่ดูยอดอ่อนพี่น้อง พะนองนะฮะ เป็นต้นไม้ที่อยู่ในวงยางค่อนข้างหายากเลยทีเดียวนะครับ อ่า ปัจจุบันมีอยู่ทางภาคตะวันออกและภาคใต้ อันนี้เท่าที่ผมทราบนะครับ ลูกของเขาคล้ายๆพยอมมีปีกเหมือนกัน แต่ลูก ขนาดลูกนี่ใหญ่โตมากนะครับ ใหญ่กว่าพยอมเยอะนะฮะ ลูกของเขานี่เท่านิ้วหัวแม่มือเลยนะครับ แล้วก็มีปีกห้าปีก ใบเป็นมันวาวเลยครับผม สัมผัสดูนี่จะลื่น นะครับ มีความลื่น ใบหนานะครับผม นี่ครับ เป็นไม้เนื้อแข็ง เหมือนพยอม อ่า เป็นไม้ที่อยู่ในวงยางนะฮะ ปลูกแล้วก็จะได้กินเห็ด ส่วนเรื่องเนื้อไม้ก็ใช้ในงานก่อสร้างได้เป็นอย่างดี ต้นนี้ก็ค่อนข้างหายากครับผม อ่า ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ ต้นพะนองนะฮะ อันนี้ที่สวนเราขาย สามสิบห้าบาทนะครับ ต้นใหญ่แล้วครับ ถุงใหญ่ด้วยครับพี่น้อง นี่ครับ ลำต้นนี่แข็งแรง นี่ครับ ไม่ใช่ต้นเล็กๆนะครับ ดูเปรียบเทียบกับนิ้ว ส่วนต้นขานางนี้ สิบบาทนะครับผม อ่า นี่ครับ ถัดมาครับผม นี่ที่ผมโพสต์ไปเมื่อเช้านี้กำลังเป็นที่นิยมนะฮะ ต้นนี้ชื่อว่าต้นนางกวัก อ่า ผมเชื่อว่าพี่น้องน่าจะยังไม่ได้มีต้นนี้ปลูกไว้ที่สวน นะครับ เพราะว่าค่อนข้างหายากนะครับ แต่เราจะพบเจอได้ง่ายที่ปั๊ม น้ำมัน <laughs> นะครับ เวลาผมแวะปั๊มนะฮะ ผมก็จะสังเกตต้นไม้อันดับแรกเลย ก็จะพบเห็นต้นนี้แหละครับ เยอะมากนะฮะ ตามปั๊ม ต้นนี้ชื่อว่าต้นนางกวัก หรือว่าต้นทะยิง นะครับ ใบสวยงาม ลำต้นก็สวยงามนะครับ เปลือกสีดำ เปลือกเป็นสีดำเลยนะครับ ลายไม้ก็สวยงามเป็นสีดำเช่นกัน เป็นไม้ไม่ผลัดใบนะครับ ฟอร์มสวยงามมาก นี่ครับ นิยมทำเป็นไม้ล้อมนะครับ ปัจจุบันนี้ แล้วก็ปั๊มน้ำมันนี่ชอบมากนะฮะ อาจจะเป็นเพราะว่าด้วยความสวยงาม แล้วก็ เอ่อเป็นไม้ที่ไม่ผลัดใบนะครับ ไม่ต้องกวาดเยอะ นะครับ ที่สำคัญครับพี่น้องลูกกินได้นะครับ ลูกของเขาเวลาสุกนี่จะมีกลิ่นหอมแล้วก็รสชาติหวาน ถือว่าเป็นผลไม้โบราณ นะครับ ปัจจุบันนี้ก็อยู่ตามหัวไร่ปลายนา เหลือน้อยแล้วครับเหลือเหลือน้อยมาก ไปมีเยอะอยู่ตามปั๊มน้ำมัน พี่น้องลองสังเกตดูนะครับเข้าปั๊มน้ำมันโดยเฉพาะปั๊มปอตอทนี่ฮะ เขาบางที่เขาจะใช้เหล็กดามเอาไว้เลยนะฮะ ค้ำยันไม่ใช่ดามค้ำยันนะฮะโทษที เปลือกสีดำๆใบเข้มๆนะฮะหนาๆนะครับ ช่วงเวลานี้เขาออกดอกเป็นสีเหลืองนะครับมีกลิ่นหอม อ่อนๆนะครับ ลูกก็จะไปสุกชักสักช่วงนู่นแหละครับฤดูฝน กันยาตุลานะครับผม ลายไม้สวยงามนะครับลายไม้เป็นสีดำ ที่พี่น้องสวนป่าพี่น้องปลูกรัดกันหรือยังฮะต้นนางกวัก หรือต้นทะยิง เราปลูกแล้วก็จะได้ร่มเงา นะครับ แล้วก็ลูกกินได้อร่อยด้วยนะครับ ผมกินมาแล้วนะครับ ต้นถัดมาครับโอ้โหนี่ครับกำลังใบสวยเลยครับ อันนี้ชื่อว่าต้นตะเคียนแก้วนะครับ อ่าไม่ใช่ตะเคียนทอง ก็เป็นไม้ที่ค่อนข้างหายากนะครับตะเคียนแก้ว ก็เป็นไม้ที่อยู่ ในวงยางอีกเช่นกันนะครับ ใบก็คล้ายๆตะเคียนทอง นะครับ นี่ครับ อ่าเป็นต้นไม้ที่ชอบน้ำนะครับตะเคียนแก้วนี่ฮะโตค่อนข้างเร็วเลยทีเดียว นะครับ นี่ยอดอ่อนนะครับ ที่สวนพี่น้องมีกันหรือยังฮะตะเคียนแก้ว ที่สวนนี้ก็จำหน่ายแค่ต้นละสิบบาทนะครับ แม้แต่นางกวักก็ต้นละสิบบาท นางกวักของเราก็โอ้โหเกือบสามสิบเซนแล้วครับ ถืออย่างนี้เลยนะฮะต้องขออภัยนะครับปกติต้องจับถุง อ่าส่วนตะเคียนทองนี่สามสิบเซนขึ้นแล้วนะครับ อ่าพี่น้องที่สนใจก็หลังไมค์นะครับหลังไมค์ได้ ส่งข้อความมาได้เลย ต้นถัดมาที่พี่น้องให้ความนิยมนะครับแล้วก็ยอดสวยงามมากนี่ครับยอดอ่อนของเขา ต้นนี้ชื่อว่าต้นการบูน อ่าพี่น้องรู้จักผงการบูนไหมฮะเป็นพืชสมุนไพรนะครับ เป็นพืชสมุนไพรถ้าเราเด็ดใบออกมาแล้วก็ดมนี่จะมีกลิ่นเฉพาะตัวเลยครับ บางที่บางแห่งมีข้อมูลว่าปลูกไว้รอบๆบ้านสามารถไล่ยุงได้ อันนี้ผม เคยไปคุยกับคนที่เขาปลูกมาก่อนนะฮะ ไม่รู้ไล่ได้จริงหรือหรือเปล่านะฮะ พี่น้องอย่าเพิ่งเชื่อนะฮะลองปลูกดูนะครับ นี่ครับต้นกระบูนสูงสามสิบเซนขึ้นนะครับ ใบสวยงามนะครับ อ่าสิบบาทเหมือนเดิมครับผม ถัดมาครับผม ก็คือต้นอบเชย อบเชยนี่ก็เป็นยาสมุนไพรนะครับช่วยบำรุงกำลัง อันนี้เป็นอบเชยไทยนะฮะ อ่าเป็นอบเชยไทย ใบสีเขียวเข้มสวยงามมาก นะครับ เป็นไม้ที่ชอบน้ำนะฮะทนน้ำท่วมได้ดีไม้ก็เนื้อแข็ง ปลูกให้ร่มเงาได้เป็นอย่างดีด้วยนะครับปลูกตาม ริมตลิ่ง ขอบสระป้องกันดินพังทลายได้นะครับ ใบก็นำมาต้มบำรุงกำลังอ่านี่ครับ ถัดมาครับผม อ่านี่ครับถัดมาทางฝั่งนี้ พามาดูใบก่อน อันนี้ชื่อว่าต้นเต็งตานี อ่าถูกต้องนะครับเต็งตานีมีคำว่าตานีด้วยไม่ใช่เต็งเฉยๆนะครับ เต็งนั้นจะมีอยู่เต็งธรรมดานะครับที่มีตามหัวไร่ปลายนา ทางภาคอีสานเรียกต้นจิกแต่อันนี้ไม่ใช่ต้นจิกนะครับ เป็นเต็งอีกชนิดหนึ่ง ที่มีอยู่ทางภาคตะวันออกและภาคใต้นะครับจะกระจายพันธุ์อยู่ทางนั้นเยอะ ส่วนที่อื่นๆน่าจะมีเหมือนกันนะครับแต่ผมไม่ทราบยังไม่ทราบเท่านั้นเอง เป็นไม้ที่โตค่อนข้างเร็วเลยนะครับไม้เนื้อแข็งโตค่อนข้างเร็วโตเร็วกว่าไม้จิก นะครับแล้วก็เป็นไม้ที่เนื้อแข็งสูงชะลูด ที่สำคัญเป็นไม้ที่อยู่ในวงยางอีกเช่นกันนะครับอยู่ในวงยางนา ปลูกแล้วก็จะได้กินเห็ดนะครับ พี่น้องที่อยากปลูกต้นจิกต้นเต็งแต่หากล้าไม่ได้ก็ลองปลูกต้นนี้ดูโตเร็วนะครับผมเป็นไม้ที่ค่อนข้างหายากเลยทีเดียว นี่ครับ อันนี้ก็ สั่งพี่น้องที่อยู่เมืองชลสั่งมาหนึ่งร้อยห้าสิบต้นอ่าเราจัดเอาไว้แล้วนะครับ ถัดมาครับผมนี่ ยอดอ่อนกำลังเป็นสีสวยงาม อันนี้ชื่อว่าต้นเขี้ยมขนองครับ อ่าไม่ใช่ไม้เขี้ยมภาคใต้นะฮะ อันนั้นเขี้ยมเฉยๆแต่อันนี้มีคำว่าขนองด้วย นะครับเขี้ยมขนองครับ เอ่อ แถวแถวอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับอำเภอวังน้ำเขียวทางนั้นมีเยอะมากนะครับ นี่ครับพี่น้องดูตรงนี้เขาเรียกอะไรไม่รู้นะฮะแต่ว่าผมดูแล้วสวยมากครับผมสี สวย นะครับออกเข้มๆนะฮะ นี่ครับ ผมเคยไปเห็นต้นมาแล้วนะครับต้นใหญ่โตมากสูง ยี่สิบถึงสามสิบ เมตรนะฮะ เปลือกเป็นสีดำอ่า ลูกคล้ายๆลูกพยอมมีปีกห้าปีกแต่ขนาดลูกใหญ่กว่านะครับไม้เนื้อแข็งเหมือนพยอมเลยทีเดียว นะครับเป็นไม้ที่อยู่ในวงยางเหมือนกันนะครับ แต่ผมจำไม่ได้ว่าอยู่ใน สกุลไหนนะฮะ <laughs> อ่าพี่น้องที่จำได้ก็รบกวนบอกหน่อย นะครับเพราะว่าไม้ในวงยางนี่มีหลายสกุลนะครับมีสกุลยางสกุลสยา สกุลอะไรอีกล่ะสกุลเขี้ยม สกุลยางนานะครับมีหลายสกุลมากผมไม่ค่อยจำเท่าไหร่นะฮะ จำรวมๆว่าอยู่ในวงยางก็แล้วกัน ก็เป็นไม้เนื้อแข็งที่น่าปลูกนะครับหาค่อนข้างยากและ ที่วังน้ำเขียวนั้นมีเยอะนะฮะแต่ว่าเมื่อเปิดสัมปทานก็เกลี้ยงนะฮะเกลี้ยงป่าหมดเลย นะครับ ไม้เนื้อแข็งใช้ในงานก่อสร้างได้ดีเป็นไม้ใหญ่สูงชะลูดนะครับแล้วก็เป็นไม้ที่อยู่ในวงยางปลูกแล้วก็ได้กินเห็ดเช่นกันนี่ครับ อ่าพี่น้องที่ สวนยังไม่มีนะครับเราขายต้นละสิบบาทเท่านั้นนะฮะความสูงก็ ยี่สิบถึงสามสิบ เซน นี่ครับวันนี้จะจัด กำลังจัดเตรียมนะฮะ ส่งไป เมืองชนเราจะส่งแบบกล่องของไปรษณีย์นะครับติดต่อเอาไว้แล้วนะครับ วันนี้ไปรษณีย์เปิดครึ่งวันนะครับเราติดต่อเอาไว้แล้ว นะครับเดี๋ยว เสร็จเราก็จะเอาขนขึ้นรถแล้วก็ไปกันนะครับ นี่ครับ มาดูทางฝั่งนี้ก็มีนะครับนี่ฮะ นี่นี่โอ้โฆษณาต้นนี้หน่อยของพอดีมองเห็นพอดีนะครับ อันนี้เป็นสมาชิกใหม่ของสวนเขียวหมื่นปีนะครับชื่อว่าต้นนางนวล หรือกระพี้นางนวล อันนี้เพิ่งเปิดขายเป็นครั้งแรกเลยนะครับอ่าพี่น้อง อันนี้จะส่งไปที่ประจวบคีรีขันธ์อำเภอหัวหิน เป็นเจ้าแรกที่ ได้รับนะฮะ ได้รับจากสวนเขียวหมื่นปีเราเปิดขายเป็นชุดแรกเลยนะครับ ลายไม้สวยงามมากครับพี่น้อง นะครับสีออกเข้มๆ ออกแดงๆหน่อยนะครับกระพี้นางนวลนะครับ พี่น้องที่สนจิตสนใจนะฮะสิบบาทเหมือนเดิมครับ แต่ต้นยังไม่ใหญ่มากนะครับต้นสัก สิบห้าถึงยี่สิบ เซนเท่านั้น ยอดของเขานี่จะจะออกสวยงามนะครับพี่น้องเนี่ยฮะยอดอ่อน นี่ ถ้าสนใจก็ส่งข้อความมาได้นะครับ จากนั้นก็จะมีนี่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 ตอนนี้ครับผม เป็นเอกลักษณ์มากยอดอ่อนนะครับ สีออก แม่จะสีออกยังไงฮะ <laughs> ออกส้มๆแดงๆหน่อยอันนี้คือชิงชันนะครับไม้เนื้อแข็งที่มีลายไม้สวยงาม นะครับสวยงามมากนะครับไม้ชิงชันตอนนี้ได้รับความนิยมมากนะฮะ อันนี้ก็จะจัดส่งไปประจวบคีรีขันธ์เช่นกันนะครับ ฝากพี่น้องปลูกต้นนี้ด้วยนะครับ ต้นนี้ก็น่าปลูกเพราะว่าเป็นไม้ที่มีลายสวยงามนะครับ ไม้ก็เอาไปทำเป็นเครื่องดนตรีก็ได้นะฮะหรือจะทำเป็นด้ามอุปกรณ์ หรือจะทำเป็นเฟอร์นิเจอร์ต้นนี้ก็น่าปลูกครับพี่น้องเป็นไม้มงคลนะฮะไม้มงคลประจำจังหวัดจันทบุรีก็คือต้นอินจันหรือต้นจัน นะครับเป็นผลไม้โบราณนะฮะลูกเวลาสุกนี้หอม มีกลิ่นหอมรสชาติดี นะครับลูกกินได้นะครับ ไม้ก็สวยงามนะครับ ต้นอินจัน มีอีกต้นหนึ่งนี่ครับต้นว่าครับพี่น้องหรือว่าต้นลูกว่านะครับไม้มงคลประจำจังหวัดเพชรบุรี อันนี้เป็นว่าลูกใหญ่นะครับใหญ่ขนาดนิ้วหัวแม่มือผมเลยรสชาติดี นะครับได้พันธุ์ ได้พันธุ์มาจากอำเภอวังน้ำเขียวนะฮะนี่ครับ ปลูกเอาไว้นะฮะทนน้ำท่วมนะครับทนน้ำท่วมทนแล้งนะฮะ ไม้ก็แข็งปานกลางใช้งานก่อสร้างได้ในร่มนะฮะ เราปลูกเอาไว้เราก็ได้กินนะครับยามนี้แหละฮะลูกว่าสุกช่วงนี้แหละครับฤดูนี้ นะครับ ปลูกเอาไว้ให้นกให้หนูกินก็ได้นะครับ <laughs> อีกต้นหนึ่งนี่ครับต้นนี้โฆษณาต้นนี้หน่อย พี่น้องหลายคนน่าจะไม่รู้จักนะครับ ต้นนี้ชื่อว่าต้นสารพีครับผม ต้นไม้มงคลประจำจังหวัดพะเยา เวลาเขาออกดอกนี่จะหอมมากนะครับมีกลิ่นหอม ผึ้งนี่จะมาตอม แบบมหาศาลมาก ผึ้งมาตอมเยอะมากนะครับมาดูดน้ำเลี้ยง น้ำน้ำหวานจากต้นจากดอกเขานะฮะ พี่น้องที่ทำสวนผลไม้นี่ผมว่าถ้าปลูกต้นนี้นี่จะ ทำให้ผึ้งนี่มาตอม แล้วก็ช่วยผสมเกสรพวกผลไม้ได้ดีนะครับ เพราะว่าเขาก็จะออกดอกพร้อมๆกับต้นผลไม้ของเรา นี่ครับ เป็นไม้มงคลนะฮะดอกกลิ่นหอมมาก ลูกของเขาเวลาสุกจะสีเหลืองสวยงามมากนะครับ อ่าสีเหลืองเหมือนสีเหลืองเข้มเลยฮะเหมือน เหลืองกว่าเหลืองกว่ามะไฟด้วยซ้ำนะครับแล้วก็รสชาติหวาน ที่สวน พี่น้องมีกันหรือยังครับนี่ฮะสารพีนะครับผม อ่าฝากกันไว้ด้วยนะครับ ข้างหน้านี้ก็เป็น พิกุลนะครับพิกุลก็น่าปลูกเพราะว่า ให้ดอกทั้งปีนะครับใบไม่ร่วงหมายถึงไม่ผลัดใบนะฮะ ให้ร่มเงาที่ดีมากนะครับ นี่ครับ ทางฝั่งนี้ก็จะมีต้น ฝางครับพี่น้องฝางนี่เป็นยาสมุนไพรนะฮะช่วยบำรุงเลือด นะครับเอาแก่นของเขานะฮะมาต้มทำเป็นชาดื่มนะครับ อ่าหรือจะไป พี่น้องที่เป็นโลหิตจางนี่ฮะแนะนำเลยนะครับผม ดื่มน้ำฝางเป็นประจำนะครับจะทำให้เลือด ดีขึ้น นะครับ อ่านี่ครับต้นสีเสียดก็มีครับพี่น้อง อ่าสีเสียดนี่ผมรู้ว่าแค่เอาไปเคี้ยวหมากนะ <laughs> เปลือกนะฮะส่วนด้านอื่นไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยรู้ อ่าใครรู้แนะนำหน่อยนะครับ อ่านี่ต้นยางนาพี่น้องรู้จักดีอยู่แล้ว อ่านะครับ ก็ถือโอกาสมา เล่าสู่พี่น้องฟังนะครับ อ่าเดี๋ยวพามาดูอีกต้นหนึ่งนี่นี่ต้นนี้ครับอยู่ในนี้ กระพี้เขาควายครับผม พี่น้องก็สนใจต้นนี้เยอะนะครับสั่งมาเยอะเหลือเกินนะฮะ เพราะว่าด้วย มีลายไม้ที่สวยงามนะครับ ลายไม้สีดำเหมือนไม้พยุง ไม้เนื้อแข็งนะครับ ค่อนข้างหายากเลยทีเดียวกระพี้เขาควาย เราก็ขายสิบบาทเหมือนเดิมนะครับผม พี่น้องสนใจก็ส่งข้อความมานะฮะ อีกต้นหนึ่งที่กำลังมาแรงแซงทางโค้งนะฮะ <laughs> นี่เลยครับผมยอดสวยงาม นี่คือต้นมะริดครับผม วันนี้ก็จะจัดส่งไปห้าสิบต้นนะครับอันนี้ก็แพ็คเอาไว้แล้ว ส่งไปที่ประจวบนะครับอำเภอหัวหิน นะครับมีพี่น้องให้ความสนใจสอบถามเข้ามาเยอะนะครับตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะครับยังเหลืออยู่ นะครับต้นละหนึ่งร้อยสามสิบบาทรวมค่าจัดส่งนะครับ นี่ครับ ให้ข้อมูลพี่น้องนิดนึงที่อาจจะยังไม่ทราบนะครับ มะริดที่ผม จำหน่ายอยู่ตอนนี้เป็นพันธุ์อินโดนะครับ จากการสอบถามจากการศึกษาก็ จะเป็นต้นไม้ที่มีดอกแยกเพศก็คือมีเพศตัวผู้ตัวเมียแยกต้นกันนะครับ ปลูกประมาณ หกถึงแปด ปีแล้วก็จะให้ลูกนะฮะ ลูกมีขนาดใหญ่ สาม สามถึงสี่ ลูกก็ต่อกิโลนะครับ ผลผลคล้ายๆกับแอปเปิลนะฮะ ทรงกลมๆแบบนั้น ผิวเป็นกำมะหยี่นะครับรสชาติดีนะครับ ที่สำคัญใบนี่ ใบเมื่อมีเมื่อใหญ่โตมานี่นะฮะใบจะขนาดใหญ่มากครับพี่น้องแล้วก็หนา นะครับแดดแทบจะส่องลงมา ผ่านเล็ดลอดมาได้น้อยมากนะครับ ฉะนั้นปลูกบริเวณใกล้บ้านสักห่างจากตัวบ้านสัก สี่ถึงห้า เมตรนะครับ ปลูกเป็นร่มเงาได้ดีครับพี่น้องเพราะว่าเป็นไม้ไม่ผลัดใบลูกกินได้ ลายไม้สวยงามนะครับ เอามาทำเป็นเครื่องดนตรีก็เพราะนะครับ นี่ครับผม ฉะนั้นพี่น้องเลยให้ความสนใจเยอะนะครับตอนนี้นะครับ ถ้าพี่น้องท่านใดที่ยังไม่ได้ปลูกแล้วก็กำลังมองหาต้นกล้าอยู่ก็ติดต่อมาที่สวนเขียวหมื่นปีได้นะครับ โอเคครับพี่น้องอ่านี่ครับพามาดูรอบๆ นี่ครับเดี๋ยวโฆษณาไม้สักหน่อย <laughs> ไม้สักก็น่าปลูกนะครับเพราะว่ามันโตเร็วครับพี่น้อง โตเร็วทนแล้งลายไม้สวยงาม นี่นะครับแล้วก็ตอนนี้กำลังสวยเลยครับผม นี่ครับ ขนาดสักสี่สิบเซนนะครับ ถ้าพี่น้องมาซื้อที่สวนเขียวหมื่นปีเนี่ยก็เจ็ดบาทนะครับ แต่ถ้าสั่งเป็นแบบพัสดุไปก็สิบบาทรวมค่าจัดส่ง เรามีจำนวนเยอะเลยครับพี่น้อง อ่านี่ครับ พี่น้องที่อยู่ใกล้สวนเขียวหมื่นปีนะครับ อ่ามาซื้อได้เลยนะครับมารับที่สวนต้นละเจ็ดบาทเท่านั้นเอง สวนเขียวหมื่นปีอยู่ที่ไหนนะครับสาขาที่หนึ่งนะครับอยู่ที่ บ้านโนนค้อทุ่ง ตำบลโพนเมืองน้อยอำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ สาขาที่สองอยู่ที่บ้านแก้งตำบลแก้งอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานี นะครับถ้าพี่น้อง ไปไม่ถูกมาไม่ถูกนะฮะโทรมาสอบถามก่อนได้นะครับที่เบอร์ของผม ศูนย์ แปด แปด ห้า เก้า สี่ ห้า หก สอง หก นะครับ นี่ครับนี่คือบรรยากาศหรือว่า พันไม้ของสวนเขียวหมื่นปีนะครับ อ่านี่ครับให้ดูกว้างๆก่อน อีกต้นหนึ่งที่โฆษณาอ่านะครับโฆษณา นี่ครับ กำลังสวยนะครับผม ยอด อ่อนกำลังแตกสะพรั่งเลยนะครับ สีเขียวสวยงามมาก ต้นนี้ชื่อว่าต้นกันเกลา นะครับ ช่วง เดือนนี้แหละครับเดือนพฤษภานี่กำลังออกดอกนะครับ ออกดอกสะพรั่งเลยนะฮะมองไปนี่เห็นสีเหลืองเต็มต้นเลยนะครับ ที่สวนของเราก็จำหน่ายต้นละสิบบาท อ่ารวมค่าจัดส่งนะครับผม ความสูงก็จะอยู่ที่ตอนนี้ก็สัก ยี่สิบถึงสามสิบ เซนนะครับอ่าพี่น้องที่สนจิตสนใจก็ ติดต่อมาหลังไมค์ได้นะครับผม อ่าสวัสดีพี่นวลด้วยนะครับอ่าพี่นวลเข้ามารับชมด้วยนะฮะ แล้วก็พี่น้องทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม อ่าพี่นวลเดี๋ยวผมจะเอาต้นกระพี้นางนวลไปฝากนะครับตามที่เคย เคยลั่นวาจาไว้ <laughs> เคยรับปากพี่นวลว่าจะเอาต้นกระพี้นางนวลนะฮะ ไปฝากพี่นวลนะครับ อ่านี่ครับ เดี๋ยวมีโอกาสนะครับพี่น้อง อ่านี่ครับก็เอามาให้พี่น้องเป็นการประชาสัมพันธ์นะฮะ ให้พี่น้องสายเขียวที่กำลังมองหากล้าไม้พันไม้ป่า ผลไม้ผมก็มีนะครับต้นผลไม้นะฮะพี่น้องที่สนใจก็ลองกลิ้งกลางนะฮะกลิ้งกลางมาสอบถามหรือว่าส่งข้อความมาก็ได้นะครับ อ่าเดี๋ยวช่วงสายๆวันนี้ก็จะไปส่งต้นไม้แบบ กรงนะฮะเพราะว่าช่วงนี้โควิดครับผมก็ส่งต้นไม้แบบกรงนะครับพี่น้องงดการเดินทาง นะครับ อ่างดการเดินทางเพราะว่า โควิดนะครับแต่ว่าไม่งดส่งต้นไม้นะครับต้นไม้ยังส่งได้เหมือนเดิมครับพี่น้อง ส่งแบบกรงนี้ก็สะดวกดีนะครับ ก็สะดวกดีเหมือนกันเพราะว่า เขาก็จัดส่งถึงบ้านเลยนะครับ <coughs> ถ้าพี่น้องที่ต้องการต้นไม้เยอะๆนะฮะจำนวน ถ้าเป็นภาคอีสานนี่ก็ถ้าสามร้อยห้าสิบต้น นะครับขึ้นไปนะฮะจัดส่งได้เลยนะครับแบบกรง ต้นไม้ไม่ช้ำนะฮะ ใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ วันนะครับ ที่ผมถืออยู่นี้คือกันเกลาครับพี่น้องแต่ว่าอันนี้เป็นไซส์ใหญ่ขึ้นมา ความสูงอยู่ที่ห้าสิบเซนนะครับ โฆษณาหน่อยเดี๋ยวขายไม่ออก <laughs> มาซื้อที่สวนนี่สิบสองบาทครับผม นะครับแต่จัดส่งแบบกล่องไม่ค่อยดีนะครับเพราะว่า ถุงมันใหญ่ครับพี่น้อง ถุงขนาดสามคูณเจ็ดนี่ครับ สามคูณเจ็ดนิ้วแล้วก็สูงอยู่ที่สักห้าสิบเซน เวลาใส่ลงกล่องแล้ว มันหักนะฮะผมเคยส่งไปแล้ว <laughs> เสียหายนะครับก็เลยโอ้ไม่ไหวไม่ได้นะแต่จัดส่งเป็นแบบกล่องนี้แบบกรงนี้ได้โทษทีแบบกรงได้ นะครับแล้วก็มารับที่สวนนี่ก็สิบสองบาทครับ ส่วนพี่น้องที่อยู่ทางภาคอื่นๆนะครับ ก็ถ้าอยากได้ต้นไม้ นะครับ ก็อยู่ที่ห้าร้อยต้นขึ้นไปนะครับห้าร้อยต้นขึ้นไปหรือว่ายอด ห้าพัน บาทนะครับไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ป่าหรือว่าต้นผลไม้ รวมกันแล้วได้ ห้าพัน บาทนี่ก็จะส่งแบบกรงไปได้นะครับพี่น้องก็รอรับที่บ้านได้ นะครับ อ่านี่ครับโอเคครับพี่น้องพูดมายาวนานมากนะครับมาโฆษณาเกือบครึ่งชั่วโมง <laughs> นะครับ อ่าเดี๋ยวสุดท้ายมาจบที่ตรงนี้ดีกว่า นี่ครับผมสัญลักษณ์หรืออ่าสัญลักษณ์ของสวนเขียวหมื่นปีคือต้นนี้ ต้นไม้นี้นะครับ ต้นนี้ชื่อว่าต้นจิก อ่าหรือว่าต้นเต็งครับพี่น้อง เป็นต้นไม้ที่อยู่ในวงยางนะครับเป็นไม้เนื้อแข็งมากนิยมทำเป็นเสาบ้านนะครับปลวกมอดนี้ได้แค่เดินผ่าน ต้นนี้นี่ ก็ ซื้อมานะฮะ <laughs> เขาจะเผาทิ้งแล้วครับพี่น้องแต่ว่าเราเห็นความสำคัญเราอยากจะเอามาให้ คนรุ่นลูกรุ่นหลานได้ดูนะฮะเอามาอนุรักษ์ไว้เพราะว่า หายากนะครับมันหายากมาก นะครับ นี่ฮะ เป็นต้นจิกหรือว่าต้นเต็งนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยว โชว์ป้ายหน่อยโชว์ป้ายหน่อย <laughs> นี่ครับ สวนเขียวหมื่นปีนะครับผมณนามูลพ่ออ่าตรงนี้เป็นที่ดินของพ่อนะฮะ พ่อยกให้นะฮะ <laughs> นะครับ อันนี้สระเอนะครับพี่น้องไม่ใช่สระโอนะฮะ อ่าเป็นรูปต้นไม้ครับผมสวนเขียวหมื่นปีนะครับ ก็ขอบพระคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมนะฮะ แล้วก็ขอบพระคุณที่ช่วยกันปลูกต้นไม้สร้างความสีเขียวให้กับ ประเทศชาติให้กับโลกใบนี้นะครับก็ ขอให้เราปลูกต้นไม้ กันต่อไปนะครับเพื่อให้เขียวหมื่นปีถึง รุ่นลูกรุ่นหลานนะครับผม ขอให้พี่น้องอ มีความสุขกับวันหยุดนะครับช่วงนี้ก็รักษาสุขภาพกันนะครับผมขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ